ครับผม
ไปกันที่อุทัยธานีค่ะคุณมิ้นค่ะช่วงนี้ฤดูฝนใช่ไหมคะโรคที่กลับมากับฤดูฝนนะคะนั่นก็คือโรคไข้เลือดออกค่ะสาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานีนะคะส่งเจ้าหน้าที่และทีมงานอสมลงพื้นที่เร่งสำรวจและก็กำจัดลูกน้ำยุงลายหลังสถานการณ์โรคไข้เลือดออกเริ่มมีการระบาดค่ะ
ครับผม
ทางด้านของท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานีค่ะก็ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวนะคะว่าในช่วงนี้แนวโน้มการระบาดของโรคไข้เลือดออกค่อนข้างสูงเนื่องจากเป็นช่วงฤดูฝนโดยพบว่ามีน้ำขังอยู่ในชุมชนไม่ว่าจะเป็นตามบ้านเรือนวัดวาอารามและก็โรงเรียนจึงฝากให้ประชาชนใช้มาตรการ3เก็บเก็บที่1นั่นก็คือเก็บบ้านเก็บที่2เก็บขยะเก็บที่3นั่นก็คือเก็บน้ำค่ะเพื่อป้องกัน3โรคนะคะนั่นก็คือโรคไข้เลือดออกโรคไวรัสซิก้าและโรคไข้ปวดข้อยุงลายรวมทั้งกำจัดควบคุมยุงตัวแก่ซึ่งเป็นพาหนะในการนำโรคค่ะ
ครับนอกจากนี้ยังจัดเจ้าหน้าที่และอสม.ในทุกพื้นที่ประชาสัมพันธ์การป้องกันโรคไข้เลือดออกเร่งปูพรมสำรวจลูกน้ำยุงลายในบ้านในชุมชนการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากโรคนี้มีโอกาสเป็นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับทั้งยังมีระบาดได้ทั้งปีซึ่ง